สวัสดีค่ะคุณพ่อคะคุณแม่คะ สวัสดีค่ะคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะเอ๊ะเต่านี่นะ เอามาไปที่บ้านดีกว่า
มันจะดีเหรอเชเชีย
ดีสิปล่อยมันไว้ อย่างนี้เดี๋ยวมันจะถูกรถชนนะ จะทำ
ก็ได้
กดไว้กดไว้น่ารักแต่นิ่มๆกระบองแข็งเนาะ ป้อนหินก็มันนี้เลยอ่ะ
แต่เต่านี้ข้างล่างก็ ตัวมันดำดำ เล็บมันใหญ่
ทำอะไรกันอยู่
อ้าวพี่ซุปเปอร์
ใช่แล้วครับซุปเปอร์สลอนครับ
จะไปไหนล่ะเนี่ย
ก็ก็ตั้งใจจะมาหาพวกเธอไง เอ๊ะนั่นอะไรน่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอกระเต่าไง กระเต่าไง
แล้ว รู้แล้วว่าเป็นเต่าแต่พวกเธอทำอะไรกับมันล่ะ
พวกเราเห็นว่ามันเดินข้ามถนนก็เลยตกลงกันว่าจะเอามันไปเลี้ยงน่ะ
แล้วว่าอย่าดีกว่านะให้มันไปอยู่ตามธรรมชาติดีกว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงมันไม่ดีแล้วมันตายเราจะบาปนะ
แต่ว่า
พี่ว่าก็ดีนะเต่าเนี่ยมันอาจจะอยากอยู่ในสระกว้างๆมากกว่าอยู่ในบ่อแคบๆที่บ้านเราก็ได้
ก็ได้ค่ะแต่จะเอามันไปปล่อยที่ไหนดีล่ะคะ
เอาไปปล่อยไว้ที่สระที่หมู่บ้านดีกว่าไหม
ก็ดีสิคะเต่าคงจะชอบนะคะ
พวกเธอไปกันก่อนเถอะเดี๋ยวเราตามไป
แล้วจะไปไหนล่ะทำไมไม่ไปพร้อมกัน
พวกเธอไปก่อนเถอะ
ก็ได้แล้วตามไปนะ
โอ
ห้านาทีผ่านไป อาห้อยอาห้อยอาห้อย ซุปเปอร์เขาไปไหนของเขาแล้วเนี่ยช้าจังเลย
ไม่รู้น่ะสิ ป่านนี้คุณเต่าอยากลงไปว่ายน้ำแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิคุณเต่ารอแป๊บนึงนะ
อ้าวหายไปไหนมารอตั้งนานแล้วนะ
แล้วนั่นถืออะไรมาด้วยเนี่ย
อ๋อนี่น่ะเหรอปลาไงเราจะมาปล่อยจะได้มีจะได้ได้บุญเยอะๆไง
อืมเราเคยได้ยินมาว่านะอานิสงส์ของการปล่อยสัตว์ปล่อยปลาจะทำให้เราอ่ะ มีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยมาเยือน
และทำให้อายุยืนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ
ใช่ ยิ่งถ้าเป็นสัตว์ที่เราปล่อยเป็นสัตว์ใหญ่ และมีอายุยืนเรายิ่งได้บุญมากตามไปด้วย
การให้ชีวิตสัตว์เป็นทานได้บุญมากเลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาปล่อยสัตว์ปล่อยปลากันทุกอาทิตย์เลยดีไหม
ดีค่ะ
เห็นด้วยเรามาปล่อยเต่าปล่อยปลากันดีกว่า ก่อนที่เราจะปล่อยปลาเราจะต้องอธิษฐานกันก่อนนะ
โลกใบนี้มีไว้สร้างบารมี ถ้อยคำนี้เราซึ้งตรึงใจมัน จึงร่วมมือร่วมแรงพร้อมใจกัน มุ่งสร้างสรรค์ให้โลกสดใสดังใจเรา กว่าจะถึงจุดหมายนั้นไม่ง่าย ต้องฝึกฝนมากมาย หลายล้านเท่าต้องเรียนรู้พัฒนา ทีมของเราไม่ถึงเป้าไม่ยอมหยุดฝึกตนเอง ในวันนี้มีแนวทางสั่งความฝัน เพื่อถึงวันโลกแก้ว สว่างไสวัยร่วมหล่อหลอมเรียนรู้ สู่เส้นชัยด้วยเคล็ดลับหัวใจของงานทั้งปวง วันสู่ความสำเร็จ มีสิ่งใหม่ๆให้เราตลอดไป เรียนรู้อย่างมีพลัง อันสดใสพร้อมฝึกฝนต่อไปไม่ย่อท้อ ประสิทธิผลอันประเสริฐล้นมากมาย บังเกิดแก่ลูกหญิงชายกันทั่วหน้า ขยายทำให้บรรเจิดทั่วโลกา ปฏิปทาคงมั่นนิรันดร กว่าจะถึงจุดหมายนั้นไม่ง่าย ต้องฝึกฝนมากมาย หลายล้านเท่าต้องเรียนรู้พัฒนา ทีมของเราไม่ถึงเป้าไม่ยอมหยุดฝึกตนเอง ในวันนี้มีแนวทางสั่งความฝัน เพื่อถึงวันโลกแก้ว สว่างไสวัยร่วมหล่อหลอมเรียนรู้ สู่เส้นชัยด้วยเคล็ดลับหัวใจของงานทั้งปวง วันสู่ความสำเร็จ มีสิ่งใหม่ๆให้เราตลอดไป เรียนรู้อย่างมีพลัง อันสดใสพร้อมฝึกฝนต่อไป